สวัสดีครับทุกคนครับ ใครเป็นคุณแม่คุณพ่อที่มีลูกเล็กๆนะครับ ต้องรู้จักเชื้อ RSV แน่นอนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยลูกๆก็ติดกันไปบ้างแล้วนะครับ บางคนก็มีเพื่อนที่โรงเรียนติดนะครับ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ลูกควรจะติดด้วยนะครับ RSV นะครับ ย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus นะครับ เป็นเชื้อไวรัสที่จะติดในทางเดินหายใจของเด็กๆนะครับ จริงๆก็ผู้ใหญ่ก็ติดได้นะ แต่ผู้ใหญ่อาการจะไม่รุนแรงนะครับ ในเด็กที่มักจะมีปัญหารุนแรงเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลคือเด็กหลักเดือนนะครับ เด็กแรกเกิดถึงประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยเป็นอายุที่ถ้าติดแล้วเนี่ยอาการจะรุนแรงนะครับ มีโอกาสที่จะลงไปถึงหลอดลมถึงปอดได้นะครับ แล้วก็มักจะต้องนอนโรงพยาบาล อีกกลุ่มนึงกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ในวัยเกษียณ 60-70 ปีเนี่ยก็มีโอกาสที่โรคจะรุนแรงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็คือจะรักษาตามอาการเป็นเชื้อไวรัสนะครับ เหมือนโควิด -19 ตอนนี้เริ่มมีความเหมือนกันคือเริ่มมียาวัคซีนนะครับ ที่สามารถที่จะป้องกัน อาจจะป้องกันไม่ 100% นะครับ แต่ว่ามีรายงานว่าสามารถลดความรุนแรงลงได้นะครับ จากเด็กที่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ อาการก็จะเบาลงจนไม่ต้องนอนโรงพยาบาล นะครับ แต่ว่าวัคซีนตัวนี้นะครับ ไม่ได้วัคซีนที่ฉีดให้กับเด็กนะครับ เป็นวัคซีนที่ฉีดให้กับคุณแม่ที่กำลังจะคลอดนะครับ โดยหลักๆจะฉีดให้คุณแม่ที่อายุครรภ์ 32-36 สัปดาห์ ก็คือก่อนคลอดประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับ เพื่อหวังให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับ มันถ่ายทอดไปทางเลือดนะครับ สู่ลูก ทำให้ลูกเกิดมาใน 6 เดือนแรกนะครับ ก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อ RSV ไปด้วย เนื่องจากว่าเด็กเล็กเนี่ยนะครับ เราไม่นิยมที่จะฉีดวัคซีนตั้งแต่ตอนเด็ก เนื่องจากวัคซีนเป็นวัคซีนที่เราเพิ่งผลิตขึ้นมานะครับ อาจจะยังมีความไม่แน่นอนในผลของมันนะครับ ทางผู้ผลิตก็เลยยังไม่อยากฉีดให้เด็กโดยตรงนะครับ แต่เท่าที่ทดลองกับคุณแม่ไปแล้วเนี่ย 7,000 กว่ารายในคุณแม่นะครับ ก็ปรากฏว่า side effect น้อยมากนะครับ มีแค่เจ็บตรงที่ฉีด มีปวดกล้ามเนื้อ ปวดเนื้อปวดตัวบ้างนะครับ มีคลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อยนะครับ คล้ายๆกับโควิดวัคซีนนะครับ ทางอย.สหรัฐอเมริกานะครับ ออกมารณรงค์นะครับ ให้คุณแม่นะครับไปฉีดในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ RSV ระบาดนะครับ ยาวัคซีนนี้นะครับ ฉีดครั้งเดียวนะครับ ให้คุณแม่ในช่วง 32-36 สัปดาห์ บริษัทไฟเซอร์ผู้ผลิตนะครับ ชื่อยา Abrysvo นะครับ Abrysvo นะครับ ราคาแรงนิดนึง ราคาเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาประกาศขายไว้ที่ 295 ดอลลาร์ หรือประมาณ 10,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง บริษัทก็ยังพยายาม fight ให้บริษัทประกันนะครับจ่าย ให้บริษัทประกันจ่ายก็ทำให้คนน่าจะเข้าถึงยาได้มากขึ้น ถ้าต้องจ่ายเองในราคาหลักหมื่นก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ อนาคตน่าจะเข้ามาในเมืองไทยแน่นอนนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับคุณแม่ที่กำลังจะคลอดนะครับ แล้วก็อยากให้ ลดโอกาสในการที่ลูกจะติด RSV ในช่วงที่ติดแล้วจะหนักก็คือประมาณ 6 เดือนแรกหรือขวบปีแรกนะครับ ก็ฝากไว้ที่ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ